Compact Design ใช้งานได้ 2 in 1 ขันบล็อก ไขสกรู สว่านไขควงบล็อกกระแทกไร้สาย 2 ระบบ Brushless Motor PUMPKIN แรงดีด้วยแรง torque 230 นิวตันเมตร กระแทกหนัก 4,000 ครั้งต่อนาที ความเร็วรอบหมุนเปล่า 3,200 รอบต่อนาที ปรับรอบความเร็วได้ 4 ระดับ กับ 3 โหมดการใช้งาน และฟังก์ชัน Auto Stop Reverse Rotation จัดมาให้ครบๆ จับถนัด เข้าซอกมุมได้สะดวก ด้วยการออกแบบให้ตัวเครื่องสั้นลง น้ำหนักเบา คล่องตัว ขุมพลังเต็มประสิทธิภาพกับแบตเตอรี่ P20 หัวจับดอก Hex ขนาด 2 หุน และแบบ square ขนาด 4 หุน พร้อมไฟ LED วงแหวนแบบ Built-in สว่างชัด 2 ระบบจบทุกงานขัน เปิดประสบการณ์ใหม่ของการใช้เครื่องมือไร้สายอย่างไร้ขีดจำกัด สว่านไขควงบล็อกกระแทกไร้สาย Brushless Motor PUMPKIN
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง